จังหวัดระยอง ศูนย์กลางด้านธุรกิจอุตสาหกรรม เกษตรกรรม และการท่องเที่ยวของภาคตะวันออก ที่สร้างเม็ดเงินและความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศอย่างมหาศาล การพัฒนาและเติบโตของจังหวัดระยอง นำมาซึ่งปัญหาขยะมูลฝอยที่มีปริมาณกว่า หนึ่งพัน ตันต่อวัน แต่สามารถนำไปกำจัดตามหลักสุขาภิบาลได้เพียงหนึ่งในสามเท่านั้น จึงส่งผลให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมตามมา
จังหวัดระยองเรามี พื้นที่อยู่แปดอำเภอนะครับมีประชากรเนี่ย ประมาณ หกแสนแปดหมื่น คนนะครับที่มีชื่ออยู่ตามทะเบียน ราษฎร แต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยเราเรามีคนที่เข้ามาทำงานนะครับเดินทางสัญจรไปมาประกอบธุรกิจเนี่ย เชื่อว่าอีกประมาณอีก อีกประมาณไม่น้อยกว่า หกแสน คน เพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาเรื่อง ขยะที่เกิดขึ้นจากการดำรงชีวิตประจำวัน
บนเนื้อที่กว่า ยี่สิบห้า ไร่ของศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยรวมครบวงจร ตำบลน้ำคอก อำเภอเมือง จังหวัดระยอง จะแปรเปลี่ยนเป็นที่ตั้งโครงการบริหารจัดการขยะครบวงจร จังหวัดระยอง ซึ่งเกิดจากความร่วมมือระหว่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง และบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน แกนนำในการดำเนินธุรกิจไฟฟ้า และสาธารณูปโภคของกลุ่มปตท.
ทุกๆภาคส่วนต้องเข้ามามีส่วนร่วมร่วมกันในการที่จะบริหารจัดการแก้ไขปัญหาขยะจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ในครัวเรือนลดการสร้างขยะขึ้นจากครัวเรือนจากชุมชนให้มากที่สุดเพราะเชื่อว่าปริมาณขยะที่เกิดขึ้นทุกวันเนี่ยก็น่าจะลดลงได้สิ่งที่จะเห็นอย่างแรกก็คือขยะถูกบริหารจัดการถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลนะครับก็จะเป็นการลดปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นด้านกลิ่นหรือว่าด้านน้ำที่จะเกิดขึ้นจากการที่จัดการไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้จะลดไป ในส่วนของโรงงานขยะเนี่ยก็คาดว่าขยะที่เข้ามาเนี่ยจะสามารถนำกลับมาใช้เพื่อเป็นวัสดุทางเชื้อเพลิงเนี่ยถือว่าเป็นการลดต้นทุนภาคอุตสาหกรรมเป็นการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อีกด้านหนึ่งแล้วก็เชื่อว่า ในอนาคตเนี่ย ขยะเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีมูลค่า
โครงการนี้จะเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจรของประเทศ ที่มีการนำเทคโนโลยีอันทันสมัยมาใช้ในระบบการจัดการขยะ ตั้งแต่การรับขยะมูลฝอยจากชุมชน จนถึงการนำขยะเข้าสู่กระบวนการคัดแยก ขั้นตอนแรกจะคัดแยกโดยขนาดด้วยตะแกรงร่อน ขยะที่มีขนาดเล็กจะลอดผ่านรูตะแกรง ซึ่งส่วนใหญ่คือขยะจำพวกเศษอาหาร ขยะส่วนนี้ทางอบจ.ระยองจะนำไปผ่านกระบวนการหมักเพื่อให้ได้สารปรับปรุงดินสำหรับใช้ประโยชน์ด้านการเกษตร ส่วนขยะขนาดใหญ่จะถูกลำเลียงต่อไปยังกระบวนการสับย่อยเพื่อลดขนาด ขยะที่ไม่สามารถนำไปเป็นเชื้อเพลิงได้ เช่นโลหะ เศษแก้ว เซรามิก พี วี ซี จะถูกคัดแยกออกไปเพื่อรอการนำไปกำจัดยังบ่อฝังกลบของอบจ.ระยอง ที่ออกแบบอย่างถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล ขยะส่วนที่เหลือที่ถูกสับย่อยจนได้ขนาดที่เหมาะสม จะนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงพลังงาน หรือ อาร์ ดี เอฟ ที่พร้อมจะส่งออกจำหน่าย หรือป้อนเข้าโรงไฟฟ้าต่อไป โครงการบริหารจัดการขยะครบวงจรจังหวัดระยอง ยังได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในระบบการป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นับตั้งแต่กระบวนการผลิต อาร์ ดี เอฟ ที่มีการออกแบบอาคารให้มีลักษณะพิเศษเพื่อควบคุมกลิ่น รวมถึงมีระบบบำบัดอากาศก่อนปล่อยออกสู่บรรยากาศ และอาคารแบบปิดนี้ยังสามารถควบคุมเสียงจากการทำงานของเครื่องจักรอีกด้วยน้ำเสียที่เกิดขึ้นจากกระบวนการคัดแยกขยะจากการผลิต อาร์ ดี เอฟ และจากหลุมฝังกลบจะถูกรวบรวมลงสู่บ่อบำบัดน้ำเสียภายในบริเวณศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยรวมแบบครบวงจร โดยน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วจะหมุนเวียนนำกลับมาใช้ประโยชน์ภายในศูนย์กำจัดขยะได้อีกด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและการบริหารจัดการขยะครบวงจรนี้ จะสามารถกำจัดขยะมูลฝอยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าร้อยละแปดสิบจากปริมาณขยะที่รองรับได้ ห้าร้อย ตันต่อวัน ซึ่งนั่นหมายถึงการลดปัญหาขยะตกค้างภายในจังหวัดระยอง และแปลงสภาพขยะให้เป็นเชื้อเพลิงพลังงาน
นี่ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้นี่ก็คือว่าท่านจะไม่เห็นขยะ กอง เป็นภูเขา ไม่เห็นไฟไหม้บ่อขยะเป็นข่าวให้เราดูรำคาญ ไม่เห็นแมลงวันตอมขยะเปียก ตามหาชายหาดสิ่งที่ครบวงจรจริงๆเนี่ย มันสามารถทำให้ขยะ ในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มีประโยชน์และใช้ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเราสามารถทำขยะ ครบวงจรได้ ประเทศชาติก็ประหยัดงบประมาณไปเยอะ ท้องถิ่นที่รับจัดการนะครับก็ประหยัดงบประมาณไปมาก ความสะอาด ความคุ้มค่า ในการเอาขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็ครบ วงจรทั้งหมดไม่มีอะไรให้เราเหลือรำคาญใจรำคาญตารำคาญเงินอีกเลย ในเงินก็มาร้อยหนึ่ง ถ้าเราทำขยะไม่ถูกวิธีและไม่ครบวงจรเนี่ย เราจะเสียในการกำจัดขยะเนี่ยไปประมาณทัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ หนึ่งนะฮะเราต้องไปเก็บ ต้องใส่รถ ต้องเอามาฝังกบ ต้องเอามาทิ้งถ้าทิ้งไม่ถูกวิธีก็ต้องมาเก็บตอนหลังอีก ให้เคลียร์ให้อีกเนี่ย ถามว่าพวกนี้เนี่ยเมื่อเราลดจากที่เราเคยเสียไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันลดลงไปเหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปทำอย่างอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณูปโภคมันอาจจะเป็นเรื่อง คุณภาพชีวิตมันอาจจะเป็นเรื่อง ทั้งหลายทั้งปวงการศึกษามันก็ไปได้หมดนะครับ
และในอนาคต โครงการบริหารจัดการขยะครบวงจรจังหวัดระยอง จะสร้างศักยภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยการนำเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ ไปใช้ในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้า อันจะเป็นการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ ที่สำคัญ โครงการบริหารจัดการขยะครบวงจรจังหวัดระยอง จะมีส่วนในการลดปัญหาสิ่งแวดล้อม เพราะเมื่อขยะลดลงก็เท่ากับสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากการหมักสะสมของขยะในบ่อฝังกลบ ได้เทียบเท่ากับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กว่า สองแสน ตันต่อปี นอกจากนี้ยังสามารถจัดสรรงบประมาณไปใช้พัฒนาท้องถิ่นในด้านอื่นๆได้มากขึ้น หากการบริหารจัดการขยะมีประสิทธิภาพ โครงการบริหารจัดการขยะครบวงจรจังหวัดระยอง จึงมีส่วนสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจ ชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน ภูเขาขยะที่เคยมีจะแปรเปลี่ยนเป็นพื้นที่สีเขียวให้คนระยองได้หายใจกันอย่างเต็มปอด ขยะมากมายมหาศาลจะกลายเป็นพลังงานให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ และระยองก็จะเป็นเมืองที่ปราศจากขยะ เป็นเมืองสะอาด ชุมชนก็น่าอยู่ และชาวบ้านมีความสุข